สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สั่งทุเรียนไปนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเร่งทุเรียนให้สุกนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากรอรอน้องนานค่ะ ก็จะใช้สำลีกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ทุกคนหาซื้อได้ง่ายมากเนาะ จะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้มั้ง คือตรงขวดทุเรียนนะคะ เราตัดลงเรา ตัดลงให้ทุเรียนเขา มีการคายน้ำค่ะ ค่อยๆเฉือนออกบางๆไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอา สำลีชุบกับ น้ำยา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ ก็เป็น น้ำยาน้ำ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เรากินทั่วไปค่ะ แล้วก็ ใส่ตรงขวดทุเรียน แต่ก่อนที่จะใส่เราต้องตัดก่อนนะคะ การตัดขวนทุเรียนก็จะช่วยให้ทุเรียนคายน้ำได้ดีค่ะ เมื่อเขาคายน้ำนะคะ มันก็จะช่วยให้สุกไวค่ะ ตัดใต้ปิงลงมาแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้ปลายมีดหรืออะไรจิ้มจิ้มก็ได้ค่ะ เพื่อจะให้ทุเรียนลูกใหญ่ๆนะคะ ก็จะได้คายน้ำได้ดี ก็สามารถเร่งสุกได้ไว อาจจะสุกได้ไวกว่า กว่าเดิมคือ สองหรือสามวันก็ได้ค่ะ เพราะปกติสิบวันก็ต้องสุกแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะคือขวดทุเรียนมันก็จะช่วยคายน้ำไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ทุเรียนสุกไว ใส่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ จากนั้นเราก็วางทับลงไปที่ขวดทุเรียน จากนั้นก็เอาหนังยางรัดหรือเอาถุงพลาสติกครอบค่ะ ตรงขวดทุเรียน แล้วเราก็เก็บเข้าลังเหมือนเดิม เอาอะไรคลุมไว้ปิดให้สนิทค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมดูวิธีเช็คกันด้วยนะคะ ถ้าขวดทุเรียนสุกแล้วเนื้อยังแข็ง ปิงหลุดออกไปแล้วเนื้อยังแข็งใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะวางทุเรียนไว้ในกล่องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ปิดให้สนิทนำอะไรมาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยเร่งทุเรียนให้สุกไวค่ะ มันก็เป็นวิธีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่สารอะไรค่ะ เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เครื่องดื่มชูกำลังที่เรากินกันทุกวันค่ะ จากนั้นเราก็วางแบบนี้ กรุณาอย่าวางบนพื้นกระเบื้องนะคะ พื้นกระเบื้องจะทำให้สุกช้าค่ะ ก็เป็นห่วงเพื่อนๆที่ได้ลูกใหญ่ไปนะคะ มันก็จะ มีการสุกช้าหน่อย ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ หรือลูกเล็กอยากกินไวใช้วิธีนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนค่ะ